สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้ที่อังกฤษนะคะ วันนี้อากาศสบายๆ ไม่ร้อนไม่หนาว ประมาณสัก 20 องศา แต่ลมพัดแรงนะ วันนี้ เห็นข้างหลังปะ เห็นปะ อยากจะอวดมากเลยชาดา สีแดงแล้ว สีแดงแล้ว แต่มันไม่แดงหมดอะสิ นะ บางลูกมันก็เขียว บางลูกมันก็แดง บางลูกมันก็ส้มนะ มันไม่เท่ากันอะมันเหมือนอะไรรู้ป่ะ มันเหมือนคนที่เป็นพี่น้องกันอะคือเลี้ยงมากับพ่อแม่เดียวกันเนี่ย แต่เวลาโตมาแล้วนิสัยไม่เหมือนกัน ฉันใดก็ฉันนั้นน้องว่านะ เหมือนมะเขือเทศเนี่ยนะ มันมีสีส้มบ้างสีแดงทั้งๆที่เวลารดน้ำเนี่ย เรารดอยู่ในกระถางเดียวกัน พ่อกลับมาจาก holiday พ่อบอกว่าน้องลูก หนูตัดไอ้กิ่งข้างบนได้แล้วนะ ตัดอย่าให้มันสูงมาก เพราะเวลารดน้ำเนี่ย น้ำมันก็จะมีความชาญฉลาดของมันก็จะพยายามลากน้ำเนี่ยไปสู่ส่วนต่างๆของต้น ยิ่งต้นสูง น้ำก็จะต้องขึ้นไปสูง เพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงต้นข้างบน มันก็จะผ่านมาไม่ถึงไอ้มะเขือเทศที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้มันแบบต้องแบบขาดน้ำมากก็ตัดข้างบนทิ้งซะมันจะได้มาหล่อเลี้ยงมะเขือเทศข้างตรงนี้ได้ ต้นหนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วไม่ขึ้นใหม่นะ ก็รอไปจนถึง summer หน้า แล้วมันค่อยจะมาขึ้นใหม่เนาะ มันไม่ได้ขึ้นตลอดปีนะคะมะเขือเทศ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติอยากได้มะเขือเทศเยอะๆ เป็นมะเขือเทศ fever ก็ต้องมาปลูกสัก10ต้น แล้วก็เก็บเกี่ยวทีเดียว ซึ่งไม่ไหวจริงๆนะ ต้นเดียวก็บุญเท่าไหร่แล้วที่มันมาจนถึงทุกวันนี้ต้องกราบมะเขือเทศงามๆ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมา ลูบหัว ขอบใจนะลูกนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เรื่องที่มาแรงเลยของอังกฤษก็คือเรื่องการศึกษา เขามีผลการศึกษาออกมานะคะ ผลสอบของเด็กม.6 ออกมา แล้วปรากฏว่าเขาก็มาทำการวิเคราะห์ว่าผลสอบเนี้ย ปีเนี้ยเด็กได้คะแนนดีขึ้นนะ มันเพราะอะไร แต่ก็จะมีเด็กกลุ่มที่ได้คะแนนน้อยลง แต่เอ๊ะเด็กที่ได้คะแนนดีขึ้นเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะปีนี้เขาไม่ได้มีข้อสอบกลาง ปกติเขาจะมีข้อสอบกลาง แล้วเขาจะให้เด็กมาสอบ แล้วก็จะเอาคะแนนเนี่ยมาออกมา โอ้คราวนี้คณิตได้4เขาวัดเป็นเกรดนะ เขาไม่ได้จับเป็นคะแนนว่าคะแนน500 600 700นะ เขาวัดเป็นเกรด คือถ้าสอบถึงเกรด สอบถึงคะแนนที่ต้องการก็จะได้เกรด4เกรด3อะไรไป เสร็จปุ๊บ ปีนี้เขาให้สอบที่โรงเรียนให้ครูเป็นคนประเมินผล เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าครูแต่ละโรงเรียนก็ไม่เหมือนกันเนาะ โรงเรียนเอกชน โรงเรียนรัฐบาลมันไม่เหมือนกัน แล้วแต่โรงเรียน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมานั่งดูว่าไอ้ความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เด็กที่ได้คะแนนเยอะก็เยอะเสียจริง เด็กที่ได้คะแนนน้อยก็น้อยเสียจริงเนี่ย มันเกิดจากอะไร จุดมุ่งหมายของการศึกษาที่นี่นะคะ ไม่ใช่การที่จะทำให้นักเรียนเก่งแล้วก็มาถ่ายรูป แล้วก็มาออกข่าว แล้วก็มาแบบโอ้คนนี้ได้เข้ามหาวิทยาลัยอันดับหนึ่ง คนนี้ได้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ จุดมุ่งหมายของเขาก็คือ การที่ทำให้เด็กเนี่ยได้คะแนนเพื่อที่ให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปศึกษาต่อวิชาชีพ วิชานั้นๆได้ แล้วก็ให้เด็กสามารถไปดำเนินชีวิตได้ประกอบอาชีพอย่างที่ตัวเองต้องการได้ เพื่อที่จะสร้าง generation ใหม่ สร้างคุณภาพให้สังคมตัวเองดีต่อต่อไปเป็นรุ่นๆไปอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เขามองไกลเนาะเขามองไปจนถึงเด็กประกอบอาชีพ เด็กจบการศึกษานะ เพราะว่าการเรียนเก่งไม่เก่ง น้องคิดว่ามันไม่สำคัญ น้องคิดว่าความสำคัญมันอยู่ที่เรารู้ว่าเราต้องทำอะไร เราต้องการอะไร แล้วเราก็จะต้องเข้าใจในสิ่งนั้นๆที่เราทำต่างหากนะ เรื่องเรียนเก่งไม่เรียนเก่งมันเป็นโบนัสนะน้องว่า เพราะฉะนั้นอย่างเช่นสมมติจะเรียนหมออย่างเงี้ย เรียนหมอ นอกจากได้คะแนนได้เกรดที่ต้องการนะคะ เขาไม่สามารถที่จะเอาเกรดนั้นไปเข้ามหาวิทยาลัยได้เลย จะไปเรียนแพทย์ได้เลย เขาจะต้องอันที่สองก็คือจะต้องเก็บชั่วโมง ชั่วโมงอะไร เก็บตั้งแต่ม.4 ถึงม.6 เลยค่ะ ว่าเขาได้ทำประโยชน์สาธารณะอะไรบ้าง เช่นไปช่วยเหลือบ้านคนแก่ ไปช่วยเหลือบ้านคนพิการหรืออะไรก็ตามนะเขาเก็บชั่วโมงหมด เพื่อที่จะเอาชั่วโมงนั้นนะชั่วโมงเหล่านั้นนะมาประกอบกับเกรดของตัวเอง นอกจากนั้นเขาก็จะมีการสัมภาษณ์ วิธีการสัมภาษณ์ของเขา เขาไม่ได้สัมภาษณ์ประวัติโรงเรียน ประวัติมหาวิทยาลัยที่เขาเข้าไป ไม่เลย ไม่มีความจำเป็นจะต้องรู้ แล้วรู้เรื่องอะไร เขาต้องการรู้ทัศนคติ ที่เด็กๆคนนั้นที่จะเรียนเนี่ยมีต่อสายอาชีพนั้นๆ เช่นถ้าจะเป็นหมอก็อยากจะรู้ทัศนคติว่าเรามีทัศนคติยังไงต่ออาชีพหมอนะคะ ด้วยขั้นตอนกระบวนการคัดกรองเหล่านี้มันทำให้เราได้หมอที่มีใจรักที่จะรักษาคนจริงๆ หมอที่ใจเย็น และหมอที่ไม่เห็นแก่เงินนะพูดถึงหมอก็นึกถึงตอนที่ตัวเองไปคลอดลูกนะ อยู่ดีๆมันก็นึกขึ้นมาว่าแบบคนที่เนี่ยนะคะ เขาให้ความรู้เกี่ยวกับการแพทย์เกี่ยวกับตัวเอง ร่างกายของตัวเองเนี่ยเยอะ จะต้องใช้ความรู้ที่มีเกี่ยวกับความรู้ส่วนตัวที่มีเกี่ยวกับร่างกายตัวเองเนี่ยให้มากที่สุดก่อนที่จะยกหูหาหมอนะ แล้วก็ตอนที่น้องท้องเนี่ยก็หมอก็บอกว่าปวดท้องเนี่ยยังไปหาหมอไม่ได้นะที่นี่เขาไม่ให้ผ่านะคะเขานัดวันผ่าไม่ได้ว่าแบบโอ้ยเกิดวันนี้ฤกษ์ดี เกิดวันนั้นฤกษ์ดีวันฤกษ์ดีคือวันที่ลูกกลับหัวและเราคลอดได้เองอย่างปลอดภัยนั่นแหละค่ะคือวันที่ฤกษ์ดี น้องปวดท้องเสร็จน้องก็ไป บอกแฟนบอกว่าโอ้ยปวดท้องสงสัยจะคลอดละ อ่ะแฟนก็บอกว่าหมอบอกว่าให้นับว่าปวดท้องเนี่ย ปวดถี่ๆคือเวลาปวดถี่ๆมันคือปวด 3-5 วิเวลาปวดนะคะช่วงระยะเวลาการปวดแล้วจะเว้นไป1นาทีเสร็จแล้วปวดใหม่ 3-5 วิ ให้ทำอย่างนั้นนะอยู่ประมาณเกือบ5นาทีถ้านั่งจดแฟนก็นั่งจด 0.03 ถึง 0.05 อะไรอย่างเงี้ยนะเริ่มปวดท้องตอนตี 3เบ็ดเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยปวดท้องเสร็จ จดเวลาเรียบร้อยโทรหาหมอหมอบอกว่าโอเคมาได้แล้วมาได้มาถึงพยาบาลบอกปวดท้องเหรอ พาราเซตามอลปวดท้องจะคลอดให้กินพาราเซตามอลมันใช่เหรอคะหมอ มันไม่ได้หรอกแล้วมีคนนอนอยู่ข้างๆเตียง 3-4 คนอ้าว หมอบอกเดี๋ยวรอเตียงนะเดี๋ยวจะพาไปที่เตียงทำคลอดเอ้าต้องผ่าเหรอคะหมอดีใจเพราะไม่ต้องคลอดเองไม่ใช่ สักพักหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงหมอพาเข้าห้องเหมือนเป็นห้องแบบอยู่คนเดียวอะค่ะแล้วเขาให้เอาแบบสามีพ่อแม่อะไรเงี้ยเข้าไปได้ 2-3 คนเข้าไปได้เข้าไปเป็นกำลังใจก็เข้าไปนอนปวดท้องเหมือนเดิมเพราะว่าพาราก็เหมือนกินแป้งเข้าไปเพราะมันไม่ใช่ช่วยอะไรหรอก หมอบอกโอ้ยังปวดท้องอยู่อีกเหรอไม่ใช่หมอแล้วเป็นพยาบาลนะคะคนที่ทำคลอดเป็นผดุงครรภ์นะไม่ใช่หมอ บอกยังปวดท้องอีก <laughs> ใช่ใช่ค่ะยังปวดท้องอยู่โอ้ย เดี๋ยวเราจะมีเครื่องผ่อนคลายในห้องที่คลอดนั้นน่ะเหมือนห้องพักพยาบาลธรรมดาเหมือนห้องแบบห้องพักพิเศษปกติอะค่ะ ในห้องนั้นน่ะมันมีอ่างอาบน้ำนะหมอบอกว่าเดี๋ยวลงไปที่อ่างอาบน้ำอะค่ะผ่อนคลายเดี๋ยวจะใส่สมุนไพรลงไปด้วยผ่อนคลายทำให้คลอดง่ายเฮ้ยมาถึงจุดนี้แล้วปวดมากแล้วยังต้องลงไปในอ่างน้ำอ่ะเปิดโอ้สามีไปบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรพยาบาลไม่ต้องทำสามีไปเปิดอ่างน้ำโอ้น้ำกำลังอุ่นเลยตีฟองด้วยสามีบอกโอ้มีแชมพูตีฟองตีฟองตีทำไมตีฟองมันปวดท้องมันไม่ได้อยากเล่นน้ำเข้าใจไหมมันไม่มีความรู้สึกแบบโอ้โหแล้วหน้าตาแบบ ก็เดินไปเดิน19เนี่ยมันปวดท้องอ่ะมันก็จะแย่นะเดินไปถึงก็ไปแช่แช่ได้ไม่ถึงนาทีอะค่ะสามีบอกแล้วจะทำยังไงเดี๋ยวลูกคลอดไม่ยากเดี๋ยวลูกคลอดยากนะถ้าอยู่นะ มาเองไหมล่ะลงมาเองไหมล่ะฮะ เสร็จปุ๊บขึ้นมาจากน้ำหมอบอกยังไม่หายปวดยังค่ะยังขอยาแรงบอกหมอขอยาแรงหมอบอกโอเคมอร์ฟีนหมอเอามอร์ฟีนมาฉีด ด มอร์ฟีนฉีดเข้าไปแล้วมันจะเหมือนเมาเมาอ่ะเมาเมาแต่ไม่หายปวด สามีบอกโอ้ยทำไมล่ะมอร์ฟีนไม่หายปวดหรอทำยังไงดี you จะให้ฉันทำยังไงดีคือก็บอกสามีอยู่นิ่งๆเลยอยู่นิ่งๆไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรมันปวดท้อง เสร็จหมอบอกโอ้ยังไม่หายอีกเหรอนี่นะคิดนะปวดท้องแต่ตี 3ไปถึงโรงพยาบาลตี 5:30 6 โมงกว่าๆได้เตียงอันนี้นะยิงยาวไปถึง4 โมงเย็น4 โมงเย็นไม่ไหวละบอกไม่ไหวจริงๆหมอเอาบล็อกหลังมา คราวนี้แหละหมอมาจริงๆหมอมาให้ทรายว่าเดี๋ยวอยู่จะเซ็นชื่อนะเดี๋ยวฉันจะทำการฉีดยาบล็อกหลังให้อยู่ บล็อกหลังเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ หายเลยการปวดหายเป็นปลิดทิ้งพอหายปวดปุ๊บสามีบอกลงมาเดินเดินลูกจะได้คลอดง่ายมันจะคลอดง่ายคลอดมันคลอดยากแล้วล่ะนาทีเนี้ยเพราะมันมาตั้งแต่ตี 3จนถึงตี 4จนถึง4 โมงเย็นเนี่ยไม่ได้เรียกคลอดง่ายแล้วเรียกคลอดยากแล้วนะไม่ต้องเดินจะนั่ง เหนื่อยปวดท้องมานานอันนี้หายแล้วขอนั่งเพลินๆบ้างถึงเวลาปุ๊บเกือบเที่ยงคืนอะกว่าจัสมินจะออกมา แล้วจัสมินนะ <laughs> ออกมาก็กลับหัวใช่ไหม แกลี่ก็บอกว่า เฮ้ยลูกกลับหัวแล้วลูกจะออกมาแล้วเบ่งเขาก็ให้เบ่งใช่ปะคะเบ่งแล้วหัวลูกก็ออกมาก่อนถูกปะหัวลูกออกมาก่อนบอกพยาบาลว่าอะไรตอนนั้นมีพยาบาลทำคลอดอยู่3คนบอกพยาบาลว่า หยุดหยุดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวฉันถ่ายวิดีโอก่อนเอาวิดีโอมาถ่ายเสร็จปุ๊บวางวิดีโอพยาบาลบอกดึงออกมาได้หรือยังดึงออกมาได้หรือยัง สามีบอกยังยังเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องเอากล้องมาถ่ายปุ้งเอาตอนถ่ายตอนที่หัวออกมาพอดี หัวออกมาบอกแล้วบอกพยาบาลว่าอยู่ดึงต่อได้ดึงต่อดึงดึงดึง คิดเอาและไอ้คนที่มันท้องอยู่ถามหน่อยไหมว่าเขาต้องการอะไรฮะมาหยุดหยุดดึงดึงกันอยู่อย่างนี้เสร็จปุ๊บดึงออกมาลูกร้องแง่แง่แง่ลูกมันก็จะมีสายสะดือเนาะสายรกอะค่ะให้ตัด พยาบาลก็หันไปบอกสามีว่า ตัดสายสะดือไหมสามีบอกได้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 ฉันต้องการตัดสายสะดือตัดใช้กรรไกรอันไหนมาถึงบอกพยาบาลบอกยังไม่ตัดให้พยาบาลหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปตอนฉันตัดสายสะดือหันไปแล้วพูดกับตัวเองว่าอะไรรู้ไหมพูดเป็นภาษาไทยด้วยยิ้มหวานแล้วก็ตัดอย่างกับตัวเองเปิดงานริบบิ้น นี่ไอ้คนที่มันนอนอยู่บนเตียงนี่มัน <laughs> อะไรเนี่ยนะอย่างกับเป็น production house มีการตัดริบบิ้นไม่ใช่ตัดสายสะดือตัดอะไรสารพันนะแล้วลูกก็ออกมาลูกออกมาเขาทำยังไงรู้ไหมคะ เขาเอาลูกน่ะทำความสะอาดเรียบร้อยเอามาวางข้างๆเอาเข็นรถเด็กมาวางข้างๆที่แม่นอนเตียงอยู่แล้วเอาฝาครอบแล้วบอกว่ากู๊ดลักไปได้เดี๋ยวฉันจะมาสอนให้นม แล้วสามีกลับบ้านนะคะเฝ้าไม่ได้นั่นแหละค่ะคืนนั้นเป็นคืนแรกที่ไม่สามารถนอนได้อีกต่อไปเพราะว่าจัสมินอยากกินนมทุกชั่วโมง ก็จากวันนั้นมาก็ไม่ค่อยได้นอนหรอกค่ะ <laughs> เพราะมีลูกเนาะ มีลูกก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ก็จะไม่ค่อยได้นอน ก็เป็นธรรมดา แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว เพราะว่าน้องจัสมินโตแล้ว พูดจารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง แต่ก็โอเค ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็สามีก็ทำเซอร์ไพรส์เอารูปที่กำลังจะคลอดลูกเนี่ย ไปลงหนังสือพิมพ์มอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองอ่านอยู่เป็นประจำแล้วส่งไป แล้วบอกเขาว่าเนี่ยฉันเนี่ยเห็นไหมภรรยาของฉันน่ะแม้แต่จะคลอดลูกยังถือหนังสือพิมพ์มอเตอร์ไซค์มาอ่านเลย จริงๆอ่ะถูกหลอกนะ ถูกหลอกให้ถือ ไม่รู้เอาไปทำอะไร เสร็จแล้วตัวเองก็เอารูปที่ภรรยากำลังคลอดเนี่ยไปส่งให้แล้วก็มาออกลงหนังสือมอเตอร์ไซค์ยังอยู่เลยทุกวันนี้ยังเก็บไว้อยู่เลยแม่สุดยอด มีสามีดีนี่เป็นลาภอันประเสริฐจริงๆนะคะ <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาพอหอมปากหอมคอเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวน้องจะพาไป เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะพาไปทานอาหารเช้าของประเทศอังกฤษ ไม่ใช่อาหารเช้าสิเนาะเขาต้องเรียกว่าอาหารที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาทานกันเป็นประจำนะวันอาทิตย์ทุกๆวันอาทิตย์เขาเรียกว่า carvery เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะไปแล้วเดี๋ยวน้องจะเก็บวิดีโอเก็บภาพมาฝากนะคะสำหรับวันนี้ ต้องสวัสดีแล้วก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ